ใช้ตะขอนี้นะครับแล้วกระตุก แขนงออกนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้ก็ พามาดู ใบชุดที่3นะครับถ้าเราสังเกตเห็นว่าบางกิ่งออกบ้างนะครับบางกิ่งไม่ได้ออกอะไรประมาณนี้นะครับเราก็จัดการกระตุกแขนงออกได้เล็กน้อยนะครับในใบชุดที่3นะครับก็คือใบชุดเนี้ยเรา จะเอาดอกแล้วนะครับยอดที่3แทงมาเนี่ยจะเอาดอกแต่ว่าปัญหาก็คือเขาจะ บางต้นเนี่ย เขาจะมาไม่สม่ำเสมอนะครับ แต่ของผมเนี่ยมันจะมีบางต้นนะครับที่ ออกมาซีกหนึ่งนะครับเพราะว่าเรา ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะครับก็แน่นอนนะครับด้วยปริมาณไนโตรเจนเนี่ยเหลือน้อยเต็มทีนะครับเขาก็ ออก ยอดมา ไม่เยอะนะครับออกยอดมาไม่เยอะอ่ะกรณีที่เราจะแก้นะครับ ก็คือช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้เขาออกยอด มาเพิ่มขึ้นนะครับก็คือ กิ่งไหนที่ไม่ออกนะครับเราก็จัดการกระตุก แขนงออกเล็กน้อยนะครับนี่ผม จัดการกระตุ้นนะครับออกนะครับ เพื่อกระตุ้นฮอร์โมนจิ๊บนะครับเขาก็จะทำการ ออกยอดมาหลังจากนี้ประมาณ1สัปดาห์นะครับกิ่งไหนที่ไม่ออกก็จะ เห็นว่า ยอดหลังจากนี้นะครับเราก็ต้องเข้ามาสังเกตอีกทีหนึ่งนะครับแต่แน่นอนนะครับส่วนใหญ่แล้วจะออกตามหลังมานะครับเมื่อเราจัดการกระตุ้น นะครับด้วยการกระตุกแขนงออกนะครับ ก็ง่ายๆนะครับวิธีการจัดการนะครับผมก็รอใบชุด3อยู่นะครับตอนนี้อันนี้แขนงที่ เอาออกนะครับปะปลายนะครับ เนี่ยครับเห็นได้ว่าโล่งๆนะครับเนี่ยแขนงพวกนี้นะครับบางกิ่งเนี่ยแขนงก็ไม่ได้โดนแดดนะครับไม่ได้โดนแดดเลยนะครับข้างในเนี่ย ใบก็จะโตนะครับแขนงเนี่ย ว่ากินอาหารอย่างเดียวนะครับสังเคราะห์แสงไม่ได้ นะครับ เนี่ยเราก็กระตุกออกนะครับ อันนี้นะครับ ง่ายๆนะครับวิธีจัดการก็ ทำเฉพาะต้นได้นะครับทำเฉพาะต้นได้เพื่อ ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้เขา ออก ยอด มานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็มีประโยชน์มากๆนะครับตอนนี้คนที่รอใบ ชุด3อยู่นะครับโอเค ขอบคุณมากนะครับ